สวัสดีค่ะ ดอก Neroli นะคะ ถือว่าเป็นโน้ตโน้ตหนึ่งค่ะ ที่เหล่าบรรดาคนรักน้ำหอมนะคะ ต่างพากันหลงใหลค่ะ เนื่องจากเขามีกลิ่นที่หอมมากแล้วก็เข้าถึงง่ายด้วยนะคะ คำว่า Neroli นะคะ เป็นชื่อที่ใช้เรียกดอกส้มค่ะ ดอกสีขาวค่ะ ที่ออกมาจากต้นส้มซ่าหรือส้มจี๊ดนั่นเองนะคะ แต่ Neroli นั้นมาอย่างไรนะคะ ชื่อนี้มีเรื่องราวค่ะ เนื่องจากเราใช้ชื่อนี้เรียกดอกส้มที่ตั้งตามพระนามของเจ้าหญิงแห่งเมืองเนโรราค่ะ ประเทศอิตาลีค่ะ เจ้าหญิงแห่งเมืองเนโรราค่ะ มักจะพกน้ำมัน oil ที่สกัดมาจากดอกส้มนี้นะคะ พกติดตัวไว้ใช้ตอนอาบน้ำหรือว่าแต่งตัวนะคะ ซึ่งเป็นที่กล่าวขานกันเลยค่ะว่าเจ้าหญิงตัวหอมมากนะคะ เลยตั้งชื่อนี้ให้แก่ดอกส้มค่ะ ก็เป็นที่มาของการเรียกชื่อดอกส้มว่า Neroli นั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่า Neroli กับ Orange Blossom ต่างกันยังไงคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโทนกลิ่นมันเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าเขามาจากต้นส้มต้นเดียวกันนะคะ แต่แตกต่างกันที่ Neroli นะคะจะใช้เรียกสำหรับการสกัดกลิ่นด้วยไอน้ำนะคะ เราจะเรียกว่าโน้ต Neroli ค่ะ ส่วน Orange Blossom ค่ะ ก็จะเป็นการสกัดกลิ่นตามกรรมวิธีที่มีแต่ดั้งเดิมของการทำน้ำหอม เราเลยเรียกเขาว่า Orange Blossom นะคะ มันแตกต่างกันที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเนื้อกลิ่นนะคะมีความเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้โบมักจะหยิบน้ำหอมที่มีโทน Neroli มาใช้บ่อยมากค่ะ หยิบขวดไหนก็เจอ Neroli ทุกขวดเลยนะคะ ก็ไม่รู้ทำไม แล้วก็ตอนไป test น้ำหอมก็รู้สึกว่าประทับใจโทนกลิ่นนี้เป็นพิเศษ ทั้งๆที่จริงๆแล้วโทนกลิ่นนี้ไม่เคยสร้างความ unique ให้กับโบเลยนะคะ โบรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ดมง่าย แล้วก็มีหลากหลาย มีเยอะ แล้วก็ซ้ำๆกันเยอะเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะก็จะเอาน้ำหอมโทนกลิ่น Neroli นะคะ มาให้เพื่อนๆฟังที่มีความแตกต่างค่ะ แต่เราขอเริ่มกันที่ต้นฉบับของเขาเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ คือเป็นโคโรนนะคะ อันนี้มาจากประเทศเยอรมนีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโทนกลิ่น สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ที่ปรับปรุงสูตรจาก original ค่ะ ซึ่ง original เนี่ยมีความที่ นิดนึงค่ะโบก็เลยเลือกซื้อตัว Limited มาแทนนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Anniversary สองร้อยยี่สิบห้า ปีของ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ค่ะทุกคน เนื้อกลิ่นของเขาก็จะเป็นการใช้งานง่ายมากๆนะคะ ขวด สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นรุ่นดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นฝาแบบนี้ แล้วก็ต้องใช้วิธีการแต้มเอานะคะ แต่ยุคนี้สมัยนี้รู้สึกว่าเขาจะมี มีหัวสเปรย์แยกมาให้เราแล้วนะคะ เบอร์กามอต สดชื่นพร้อมกับดอกไม้หวานๆนะคะ ตัวนี้เป็นโคโลนค่ะ ความเข้มข้นระดับโคโลน การกระจายตัวไม่ได้เยอะ แล้วก็ติดทนก็ไม่ได้นานนะคะ แต่ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ เรียกว่าเป็นต้นแบบของการทำ Neroli น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะนึกถึงได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็อีกกลิ่นนึงค่ะ อาจจะนึกถึง Tom Ford Neroli Portofino เป็นแบบ signature ของโทนกลิ่นแบบนี้เนาะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ถูกเปรียบเทียบกับ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง อยู่แล้วนะคะ ว่ามีความ ละม้ายคล้ายคลึงกัน แต่แตกต่างกันด้วยความที่ Tom Ford ก็มีความทันสมัยขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ความแตกต่างของ Neroli ที่โบมีนะคะขอที่ลุยวิตองนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Sun Song ค่ะ ขวดนี้นะคะเป็น Limited Edition อีกเช่นเดียวกัน แต่รู้สึกว่าเขาจะกลับมานะปีนี้ ทุกคนถ้าใครเก็บตอนนั้นไม่ทันนะคะ โบเก็บประมาณปี สองพันยี่สิบ ค่ะ Sun Song ค่ะ กลิ่นเด่นหลักของ Sun Song คือตัว citron ค่ะ มีความเป็นส้ม เขียวนิดนึง สดใสสว่างเหมือนแสงแดดในแคลิฟอร์เนียที่เขาตั้งใจปรุงกลิ่นนี้ให้เป็นสัญลักษณ์ของแคลิฟอร์เนียเลยนะคะ แล้วก็มีโทนกลิ่นของดอก Neroli ค่ะ ซึ่งให้ความหอมหวานสดชื่นได้ทั้งวันนะคะตัวนี้หอมจริงค่ะทุกคน เราต้อง วันนี้เรา Neroli หมดเลย ไม่เป็นไรเรา mix กันได้ unique นะกลิ่นนี้อ่ะหลายๆคนจำเราได้นะคะ เพราะว่า <laughs> บาง บางคนนะคะทักบอกว่ามันมีความของมะม่วงนิดนึง ไม่รู้ว่าเขาได้กลิ่น mix ตัวเราแล้วมันเป็นมะม่วงไปได้ยังไงนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีทั้งความเปรี้ยวหวานใครไลน์มาขอโทษนะคะ มันมีความ ที่เรียกว่าโดดเด่นนะคะสำหรับกลิ่นนี้เนี่ยกระจายตัวดีมากค่ะ แล้วก็ติดทนนานมากหลุยส์วิตตองนี่ขึ้นชื่อเรื่องนี้นะคะ คุณสมบัติเขาทำได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ราคาแรงค่ะ ผ่านจากหลุยส์วิตตองนะคะมาที่ lelabo ค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างมีความแตกต่างนะคะ Tonka ยี่สิบห้า ค่ะ เป็นการตั้งชื่อตามส่วนผสมหลักคือ Tonka นะคะ แต่เขาว่ากันว่า lelabo ตั้งชื่อว่ายังไง คืออย่าไปเชื่อชื่อเขานะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีความสัมพันธ์กันกับการตั้งชื่อนะคะ เขาอาจจะอยากทำให้มันมีความแตกต่างมากๆเลยนะคะโน้ตหลักคือ Tonka มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ส่วนผสมนะคะ อ่า กลิ่นเข้มชัดเจนนะคะ มีความ เป็น Orange Blossom ชัดเจนเลยนะคะ มีความเป็นดอกไม้ที่แหลมๆมาพร้อมกับไม้เซดาวานิลา Tonka อยู่ไหน <laughs> ต้องรอให้ Tonka Bean มานะคะ โอ้ประมาณ หลายชั่วโมงดีดักเลยแหละกว่าที่ Tonka Bean จะโผล่เนื้อกลิ่นมาให้เราดมนะคะสำหรับตัว Tonka ยี่สิบห้า เนี่ยกลิ่นค่อนข้างแหลมคมชัด ของความเป็นไม้ วานิลาแล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้ก็คือเป็นแนวของ Orange Blossom เลยนะคะ คือมันชัดเจนมาก แล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยแหละค่ะกลิ่นถึงจะนัวลงมาเป็นกลิ่นแบบ ปน Tonka Bean เข้ามา อันนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง unique มาก ถ้ามองหากลิ่นที่เป็น Orange Blossom Neroli ที่มีความแตกต่างมากๆนะคะ คือตัว Tonka นี้เลยนะ มันคือมีความ unique เป็นกลิ่นที่ ใช้แล้วจำได้ แต่จะปวดหัวถ้าใช้หน้าร้อนมากๆเลยนะคะ เพราะกลิ่นเขามีความแหลมมากเลยทุกคน เพราะว่าใช้ยากพอสมควรนะคะสำหรับกลิ่นนี้ก็ต้องเบามือนิดนึงนะคะ กระจายตัวดีมากแล้วก็ติดทนแบบโอ้โห ติดทนนานมากๆเลยสำหรับ Tonka ยี่สิบห้า นะคะ ถ้าใครอยากได้ความแตกต่างไปลองขวดนี้ค่ะ Chloe ค่ะ เป็น Atelier de Fleurs นะคะ จากแบรนด์ Chloe ค่ะ ขวดนี้เนี่ย ขวดสวยนะคะ เป็นขวดสีน้ำเงิน นะคะ เป็นคอลเลคชันที่มีอยู่ด้วยกัน ไม่กี่กลิ่นนะคะ แล้วโบได้ไปทดลองกลิ่นนี้ที่ King Power One Bangkok ค่ะ เขาก็มีโซน King Power นะคะ ก็เดินดุ่มๆไปทดลองได้ ไม่มีไฟบินไม่เป็นไรค่ะ ไปทดลองกลิ่นอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Nuit D Oranger ค่ะ Dark Mystery ลึกลับ ดอกไม้กลางคืน บอกว่ามันมีความแตกต่างมากในความเป็น Neroli นะคะ เขามีความโหยหวนของเนื้อกลิ่น ความลึกลับในเนื้อกลิ่นมากๆ เป็นวานิลา แล้วก็เป็นดอกไม้สีขาว Neroli ด้วย แล้วก็มี petitgrain ด้วยค่ะ กลิ่นมันก็เลยมีความแบบ นัวนัวนุ่มๆ ปนกับความลึกลับ อืมถ้าใครได้กลิ่นอ่ะก็จะจำเราได้นะ แต่ว่าเหมาะสำหรับใช้ไปงานกลางคืน เป็นงานพิเศษนะคะสำหรับกลิ่นนี้ค่ะ ถ้า date night เนี่ยโบคิดว่าไม่เหมาะนะ เพราะว่ากลิ่นค่อนข้างแบบยั่วยวน แล้วก็อึมครึมพอสมควรนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าแบบคู่เรารู้สึกเราเป็นคนที่ลึกลับจนเกินไปนะสำหรับกลิ่นนี้เนี่ย ก็แนะนำสำหรับสาวๆที่ชอบความแตกต่างใน Orange Blossom หรือว่า Neroli นั่นเองนะคะ ขอกระเถิบมาที่ Mizensir ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแม่สำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหรานะคะ คือกลิ่น Ambre Magique ค่ะ เปิดมาจะมีความเป็น citrus กลิ่นของ Neroli ออกมา Orange Blossom ผสมเข้ามานะคะ แล้วก็ amber ค่ะ ซึ่งกลิ่น citrus มันมากลบความหนักแน่นของ amber ลงไปค่ะ เขามี ambergris ค่ะ โทนแนวกลิ่นที่ให้ภาพลักษณ์ของความหรูหรา มีระดับ look ของความแบบร่ำรวย เป็นมาดาม เป็น เป็นแบบผู้สูงส่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีรสนิยมในการใช้น้ำหอมที่ค่อนข้างชัดเจนหนักแน่นด้วย ถ้าใครชอบโทน Baccarat Rouge แต่ต้องการความหรูหราเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แนะนำ Amber Magique เลยนะคะ กระจายตัวดีมากแต่คนใช้ไม่ได้กลิ่น คนใช้เนี่ยตอนนี้คือไม่ได้กลิ่นนะคะ แต่คุณสามีเคยหยิบไปใช้นะคะ แล้วเราเดินตามกลิ่นเขาได้เลย เรารู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหน เพราะว่าทิ้งกลิ่นแรงมาก ติดทนข้ามวัน ข้ามวันเลยนะคะ ติดอยู่อาบน้ำสระผมแล้วก็ยังวนเวียนมานะคะ กลิ่นยังหลงเหลืออยู่สำหรับ Amber Magique ค่ะ ใครชอบความหรูหรานะคะ แนะนำค่ะ หรูหราแบบ Orange Blossom ค่ะ ผ่านมาที่ตัวนี้ค่ะ ตัว Guerlain ค่ะ Neroli Outrenoir นะคะ ตัวนี้ได้สปอนเซอร์มาจากน้องไดอาน่าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องรู้ว่าโบจะทำกลิ่นแนว Neroli นะคะ น้องก็หยิบมาให้โบค่ะว่าขวดนี้ special มากๆนะคะ โอ้สดชื่นมาก มันเป็นชาดำที่มีความสดชื่น เป็น citrus ไม่เหมือนกลิ่นชาผสม citrus ในแบรนด์อื่นๆเลย ค่อนข้างแตกต่างสำหรับตัวนี้นะคะ Neroli ก็ลอยมาเลย เหมือนเรานั่งอยู่ในสวนนั่นแหละ ท่ามกลางสวนของดอกส้มค่ะ แล้วก็กลิ่นก็โชยมา ดื่มด่ำกับชาดำ เขาอบอวลด้วยการอบใบชาค่ะ แล้วทำให้กลิ่นเนี่ยมันมีความเป็น smoky ของใบชาค่ะ ปนกับกลิ่นของวานิลา แล้วก็เป็นเป็นกลิ่นที่มีความหอมหวานของดอก Neroli นะคะ แต่ว่าตัวดอกไม้เนี่ยไม่ได้แน่นนะคะ ไม่ได้หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ค่อนข้าง special มากสำหรับตัวนี้ แล้วพอทดลองใช้เรารู้สึกว่าโอ้ยชอบมากเลยขวดนี้คือชอบมากๆเลยต้องไปตามหาจริงๆเลยนะคะ ช่วง dry down แล้วเนี่ยตัวนี้กลิ่นชาก็จะไม่เหลือนะคะ ไม่อยู่กับตัวเรา แต่กลิ่นที่หลงเหลืออยู่ค่ะ คือเป็นกลิ่นโทน spicy ของวานิลาค่ะ มีความเป็นไม้เป็น woody กับวานิลาคือชัดเจนมาก ติดทนนานมากค่ะ แต่กระจายตัวไม่เยอะเท่าไหร่นะสำหรับกลิ่นนี้ ใครที่อยากมองหากลิ่นชากับดอก Neroli ตัวนี้จัดไปค่ะ ตัวนี้น่าเก็บที่สุดเลยนะคะ ตัว Neroli Outrenoir ค่ะ ที่ผ่านมานี้จะเป็นโทนกลิ่นที่เรียกว่ามีความแตกต่างของความเป็น Neroli เกือบทุกๆตัวเลยนะคะ แต่จะมาพูดถึงโทนกลิ่นที่ เข้าถึงง่าย เข้าใจง่าย หอมง่ายนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามตัวค่ะ คือตัวหนึ่งค่ะ อยากจะแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครอยากลองมองหา อยากลองใช้กลิ่น Neroli ที่ใช้ง่ายๆ หอมแน่นอนทุกคนดมแล้วก็ชมแน่ๆนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Celine Parade ค่ะ เป็นกลิ่นหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของความเป็น Neroli ที่หอมมากค่ะ แต่ราคาแรงมากนะคะ <laughs> ก็ คิดอยู่ คิดหลายตลบเลยนะคะ อืมเขาก็จะเปิดมาด้วย citrus แล้วก็เป็น Neroli ที่หวาน คือตอนท้ายๆเนี่ยกลิ่นเขาจะเปลี่ยนไปเป็นนุ่มนวลละมุนละมุนแป้งเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า Celine เนี่ยมักจะชอบทำน้ำหอมให้เป็น base ของ powdery นะคะ แต่ว่าตัวเนื้อกลิ่นเนี่ยมองว่าเอ่อไม่ได้แปลกแหวกแนวสักเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นโทนกลิ่น Neroli ที่ใช้งานง่ายมาก แล้วก็หอมหวานใครได้กลิ่นก็ต้องทักแน่นอนสำหรับ Celine Parade ตัวนี้นะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวที่ใช้ง่ายอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น Herbes Troublantes นะคะของ Guerlain ก็จะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกับตัวนี้นะคะ ตัว Herbes Troublantes เนี่ยของ Guerlain เนี่ยกลิ่นเขาจะมีความเป็น Neroli แบบที่เป็น barber เล็กน้อย มีความ herb มีความสดชื่น aromatic นะคะ เข้าใจง่ายนะคะ เป็นโทนของผู้ชายนะคะ กลิ่นนี้ก็สำหรับผู้ชายที่มองหากลิ่นสดชื่นสบายๆ aromatic แล้วก็มีดอก Neroli นะคะ ก็อยากจะแนะนำตัวนี้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะหากลิ่นอื่นที่มี way ใกล้เคียงกันและราคาย่อมเยาวกว่ามีนะคะ ก็ตัวนี้ก็อยากให้ลองเปรียบเทียบตัวอื่นๆด้วยนะคะสำหรับ Guerlain ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวที่ออกมาปีที่แล้วนะคะ โบได้มาจากการซื้อ Gucci นะคะเขาแถมมาไซส์นี้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้ก็แถมมาแบบหอมทำไม <laughs> แถมน้ำหอมที่หอมมากๆนะคะ Gucci เปิดยากนิดนึง ตัวนี้ชื่อว่า A Floral Verse นะคะ Alchemist Garden Collection เป็นกลิ่นชามาพร้อมกับ Orange Blossom ค่ะ ชาผสมส้มนะคะ ซึ่งโบมองว่าเป็นกลิ่นธรรมดาไปหน่อยนะ อืม มีความนวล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 นุ่มๆ แล้วกระจายตัวไม่ค่อยดีติดทนไม่ค่อยนานนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ เคยทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าเออแอบผิดหวังเล็กน้อย คือกลิ่นค่อนข้าง ธรรมดาเกินไปถ้าเทียบกับตัวนี้นะคะ โบแนะนำตัวนี้มากกว่านะคะ ของ Guerlain เนี่ยค่ะ Neroli Outrenoir นะคะ มีความ unique กว่าเยอะเลย จะเห็นว่าโบมีวางกุชชี่ไว้สองขวดนะคะ ขวดนี้เป็นขวด หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ค่ะ เป็น Anniversary Gucci หนึ่งร้อย ปีค่ะ เขาทำขึ้นมาในช่วงปีนั้นนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เขียวได้ใจเลยนะคะ มีความติดเขียวเป็นแบบ เป็น dew drop เป็นน้ำค้าง เป็นหยดน้ำค้าง drop ลงมานะคะ พร้อมกับกลิ่น Neroli ที่ ไม่ได้หวานนะคะ แล้วก็มีความ aromatic เป็นกลิ่นที่ใช้แล้วมีความสดชื่นค่ะ แล้วก็มีความติดเขียว เป็น Neroli ที่แปลกมากค่ะ ค่อนข้างที่จะวินเทจนะคะสำหรับกลิ่นนี้ แล้วก็มีความเป็นผู้ชายนะคะ ใช้แล้วสดชื่นจริงๆ เหมือนเราได้กลิ่นแบบใบบัวเขียวๆ แล้วก็มีดอกไม้โชยมาให้เราได้กลิ่นโทนค่อนข้าง aromatic มากๆสำหรับตัวนี้นะคะ กระจายตัวไม่ดีติดทนไม่นานนะคะสำหรับขวดนี้ค่ะ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ เป็นลูกรักเพิ่งได้มาแล้วก็ชอบมาก Gucci Fiori de Neroli ค่ะ ออกมาในปีนี้เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็ไซส์นี้คือไซส์เล็กค่ะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ สเปรย์เขาดีมากเลยนะคะ กลิ่นเขาเนี่ย ทุกคนที่ได้กลิ่นเขา ทักทุกคน หอม หอมมาก ครั้งแรกที่ได้ test กลิ่นนี้นะคะ ก็คือ ไม่ตัดสินใจซื้อค่ะ เพราะว่ามันก็คือกลิ่น Neroli ธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ แต่พอได้ลองสเปรย์เข้ากับตัวค่ะ รู้สึกว่าโหยกลิ่นมันหอมมากอะ คือทุกคนที่ได้กลิ่นนี้จากโบนะคะ จะทักแล้วก็แบบ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหุยหอมมาก กลิ่นนี้คือหอม กลิ่นเนี่ยมีความละมุนนุ่มของดอก Neroli มากๆนะคะ คือกลิ่นเขามีความหอมหวาน แต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบ แล้วก็กลิ่นไม่ได้แบบใสๆ ไม่ได้เป็นกลิ่น fresh ค่ะ ไม่ได้เป็นโทน floral fruity ค่ะ แต่เขามีความเป็นข้าวๆ นมๆ นัวๆ เอ่อ ให้อารมณ์ของความแบบหวานนุ่ม แล้วก็ ค่อนข้างมีมวลน้ำหนักพอสมควรนะสำหรับกลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่นเบาๆอ่ะ คือใช้แล้วก็คือกระจายตัวดี หลายคนทักก็แปลว่าเขาได้กลิ่นนะคะ แล้วก็ติดทน อาจจะให้ได้แค่แบบ ห้าถึงหก ชั่วโมงเท่านั้น ก็คือเสียดายตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่า อยากสเปรย์ซ้ำอีกค่ะ เพราะว่าหอมมากจริงๆสำหรับ Fiori di Neroli ค่ะ หอมจริงค่ะ กลิ่นนี้คือเป็นอะไรที่รักมากนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ก็ละมุนละไมมาก ความเป็น Neroli ที่หอมจริงๆนะคะ วันนี้ก็ครบแล้วนะคะ เพื่อนๆมีกลิ่นไหนคะที่ special สำหรับความเป็น Neroli มากๆนะคะ อยากจะให้มาแชร์กันหน่อยค่ะ คนละกลิ่นสองกลิ่นค่ะว่าชอบกลิ่นไหนของโทน Neroli บ้างคะ อยากให้มาป้ายยาได้เลยค่ะ สำหรับตรงนี้ถ้าถามโบนะคะว่า อยากจะลองเริ่มกลิ่น Neroli กลิ่นหนึ่งนะคะ โบอยากจะแนะนำให้เป็นกลิ่นของ Celine ค่ะ ก็เป็นกลิ่นที่เรียกว่าใช้งานง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็หอม แต่อาจจะไม่ unique นะคะ แต่ถ้าถามความ unique ที่สุด แล้วก็อยากจะมีความ special สำหรับความเป็น Neroli นะคะ โบขอยกให้เป็นตัวนี้ค่ะ อืม Guerlain Neroli Outrenoir ค่ะ อืม ก็วันนี้ครบแล้วนะคะ ที่เอามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เป็น Neroli ที่แตกต่างค่ะ อยากจะฟังเสียงของเพื่อนๆที่มีความแตกต่างสำหรับ Neroli บ้างค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะเอาน้ำหอมดีๆมาแชร์ให้ฟังอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ